เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนายต้า Watsho กับเกม Granblue Fantasy นะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษสักหน่อยละกัน ก็คือการหยอด สามร้อย ที่ผ่านมาในต้นปีนะครับว่าผมได้ของอะไรกันบ้างนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับก็เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ได้ เอส เอส อาร์ อยู่ประมาณ สิบ หก อันนะครับ แต่ถ้าเกิดคิดตามหลัก หกเปอร์เซ็นต์ แล้วจริงๆอย่างน้อยควรได้ สิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นความหมายคือตอนนี้ผมได้ไม่ครบ ขาดไปประมาณ สอง อันถึงจะเรียกว่าพอดีเป๊ะกับเรทที่เขาให้มา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และในรอบนี้ที่ได้มามวลอสูรที่ได้มาก็รู้สึกซ้ำก็คือ Ignis นะครับ เพราะว่าผมได้มาผมอัพไปแล้วไง คือได้ไปตอนนี้คือน่าจะต้องย่อยอย่างเดียวแล้วล่ะครับผมสำหรับ Ignis นะ เดี๋ยวผมเนี่ยผมเต็มสี่ดาวไปแล้วไงทำอีกตัวก็ไม่ค่อยคุ้มนะ ก็เลยคิดว่าคงไม่ได้ใช้ เดี๋ยวก็คงย่อยแหละ ส่วนถัดมาได้ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ เซตแลนนี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะ อาจจะต้องย่อยหรือเปล่านะ อันนี้เดี๋ยวต้องค่อยคิดอีกทีว่าถ้าเกิดเป็นสี่ดาวจะดีหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมรู้สึกโอเคหน่อยกับมอนสูที่ได้มาก็จะเป็นช้างแมมมอสนะครับผม เพราะว่ามันมี skill นะ skill มีซับนะครับ คือบวกพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับทีมดินนั่นเองนะผมถือว่าอันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ส่วน item ที่ได้มาอาวุธส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างไร้สาระนะ จะมีอาวุธ grand อยู่ชิ้นหนึ่งก็จริง แต่อาวุธ grand ของผมอ่ะมันจะมีดาบคาตาลีน่าซึ่งผมมีครบแล้วส่วนใหญ่เขาทำแค่ชิ้นเดียวนะครับที่เป็นสีดำเขาไม่ได้ทำแบบชิ้นที่สองชิ้นที่สามกันนะครับ เพราะงั้น ก็น่าจะเก็บดองไว้ไม่ก็ไว้ย่อย แต่คิดว่ายังไม่ย่อยง่ายๆหรอกเก็บไว้ก่อน ส่วนอีกอันนึงก็ถือว่ายังโอเคอยู่ก็คือรีลูเนียน เพราะว่ารียูเนียนรู้สึกว่าเขาจะใช้ จะใช้ประมาณสามอันมั้ง แต่ในทีมลมผมมีประมาณแค่สองอันนะก็คิดว่านี่เก็บ stack เก็บไว้แล้วกันเผื่ออันที่สามนะครับผม เพราะมันเพิ่ม Attack และ Max เอช พี ให้ด้วยเลยไง ก็ถือว่าเป็นที่ดีนะ พวกมีเพิ่ม Attack และ เอช พี ให้ด้วยนะ ทั้งทั้งที่ตัวมันก็เพิ่ม Attack อยู่แล้วด้วยนะครับผม ก็ถือว่าโอเค ถึงจำนวนน้อยไปหน่อยแต่ก็ ไม่แย่นะ แล้วก็อ่ะจากที่ผมหยอดอ่ะจะเห็นประมาณ ยี่สิบเก้า รอบ แต่จริงๆผมมีประมาณ สามสิบ รอบอ่ะ แต่รอบรอบที่หนึ่งที่ผมหยอดอ่ะผมลืมอัดไว้ไง แล้วก็ได้ เอส เอส อาร์ มาอันเดียวเท่านั้นนะครับ ก็นั่นรวมแล้วอยู่นะ สิบหก ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ส่วน character นะครับ ส่วน character ที่ได้มาเพิ่ม เราต้องเรียงก่อน เอส อาร์ God Recent เนี่ย ที่ได้มาผมจะตัดตั้งแต่ ต้องรับไอ้หลังน้องน้องวัวไม่นับนะครับ คือนอกรอบนะครับผม ก็ที่ได้มา รู้สึกอันนี้ก็ไม่นับ เพราะว่าผมได้ตอน ก็อะไรตอนเคสล่าสุดที่เป็นแฟตกาลานะ เพราะงั้นซ้ำจะไม่นับ เพราะงั้นจะเหลือแค่หนึ่ง สอง ก็คือได้ตัวละครใหม่อยู่ประมาณสองตัวนอกนั้นจะเป็นโกโมกับมอนอสูรซ้ำนั่นเอง ก็ถือว่า อืม อย่างว่านะ ผมมีของค่อนข้างเยอะแล้ว เพราะงั้นการซ้ำก็เป็นเรื่องปกติ แต่ตัวที่ไม่ซ้ำก็ที่ได้มาก็ไม่ค่อยคิดจะได้ใช้เท่าไหร่นะ เพราะเป็นตัวผู้นั่นเองนะครับผม ก็ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็ทำให้เห็นนะครับว่าดวงก็จะประมาณนี้ แล้วก็ เป็นตัวอย่างให้ดูสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมว่าเนี่ยถ้าเราสามารถสะสมเก็บให้ครบ สามร้อย หมุนได้ ซึ่งจริงๆโอกาสเก็บ สามร้อย หมุนในเกมนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะเขาแจกค่อนข้างบ่อยนะครับผม เราก็แค่เก็บให้ครบ สามร้อย หมุนก็คือประมาณ เก้าหมื่น เพชรนะครับ เอาไปหยอดทีเดียวพร้อมกัน สามารถ spark มาได้ก็อย่างเห็นนะ อย่างผมก็ spark น้องวัวมานะครับผม เป็นตัวพิเศษที่ผมต้อง spark คือผมไม่ได้หยอดได้เพราะจะเรียกว่าโชคดีก็ไม่ได้นะครับผม ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะ เป็นตัวอย่างให้ดูนั่นเองนะครับผมก็ ลองคอมเมนต์บอกไว้ก็ได้ว่าใครโชคดีหรือโชคร้ายกับผมกันนะครับผมก็ยังไงก็คิดว่าน่าจะมีทั้งคนโชคดีโชคร้ายเป็นธรรมดานะ เพราะว่าปีนี้น่าจะโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ ปีที่แล้วผมค่อนข้างเรียกว่าสิ้นปีผมโชคดีมากกว่านะ อืมแต่ปีนี้ค่อนข้างไม่โอเคเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมแต่ไงก็ เป็นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แย่เกินเพราะมันมันมันขายไปแค่สองชิ้น ส่วนตัวละครไม่ได้คือช่างมันเถอะเพราะว่าเราบอกไม่ได้ถ้าอยากได้จริงผมอาจจะไปใช้ อ่า Star Legend หยิบแล้วแต่จริงๆตัวที่หวังไว้จะหยิบ Star Legend อ่ะผมจะหยิบชิโร่อยู่แล้วไงแต่เอิญหยอดได้ก็ถือว่าโอเค ก็ได้มาพอดีก็เลยคิดว่าเออช่างมันเพราะตอนเท่ากับว่าตอนนี้ผมก็ Star Legend ก็คงไม่ได้เงินผมอีกแล้วนะครับผมก็ต้องรอดูตั๋วครบรอบเจ็ดปีนั่นเองนะครับผมว่าเจ็ดปีคราวนี้ผมจะหยิบตัวอะไรครับผมซึ่งน่าจะมาประมาณช่วง ไม่ปลายไม่ปลายกุมภาพันธ์หรือมีนาเนี่ยผมจำเวลาได้ไม่แน่นอนนะครับก็ช่วงช่วงนั้นจะมีครบรอบเจ็ดปีน่าจะมีตั๋วเจ็ด ปีมาให้หยิบตัว อ่าคณะตัว limit ตัว limit พวกอ่าชุดว่ายน้ำ ฮาโลวีน อะไรพวกนี้นะครับก็เตรียมตังกันไว้ให้ดีนะครับว่าตั๋วประมาณอยู่ประมาณพันหนึ่งนะครับก็คือหยิบได้หนึ่งตัวได้ตั๋วหยอดมาอีกสิบเพราะฉะนั้นตั๋วหยอดสิบเราสามารถเก็บสะสมได้ในอนาคตนั่นเองนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็เอามาให้ดูเล่นๆกันนะครับผมและแน่นอนครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยสำหรับผู้ชมทาง YouTube ส่วนผู้ชมทางด้าน Facebook อย่าลืมกดถูกใจเพจและติดตามเพจไว้ด้วยนะครับผม และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กันกันคราวหน้ากับคลิปเกม Granblue Fantasy นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย